टाउको हिलाएको छैन, भाग्नु कतै। अलि अहिले बल्ल हलायो।
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูกันพบกับผมโรจิจิตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ปาตันดาวาสแควร์เมืองลลิตปุร ปาตันนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพของ ราชวังปาตันนะครับตัวนี้ปาตันดาวาสแควร์นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเทศกาลของเนปาลชื่อว่า INDRA JATRA ที่กาฐมาณฑุนะครับผมก็เลยว่าจะไป ถ่ายดูตรงนั้นว่ามีงานอะไรบ้าง เทศกาลนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดแปดวัน ผ่านมาแล้วสองวันเหลืออีกประมาณหกวันก็วันนี้วันที่สามนะครับไปดูว่าที่ Kathmandu Durbar Square เนี่ยเขามีกิจกรรมจัดงานอะไรบ้างนะครับตอนหลังจากนี้ประมาณสามกิโลก็จะเป็น Kathmandu Durbar Square ก็ไปดูกันว่าตรงนั้นมันจะมีอะไรบ้างวันนี้นะครับ INDRA JATRA ไปพบกันครับ เดินมาถึงปุลจกนะครับรถสาธารณะวันนี้ดูเหมือนจะน้อย ว่าจะไป ขึ้นรถสาธารณะแบบสามล้อ ไฟฟ้าไปแต่ว่า มันมีแต่ขาไป ขาไป ขากลับจากกรุงเทพมันมีรถเยอะแต่ว่าจากที่นี่ไปกาฐมาณฑุอันนี้ไม่มี ก็เลยเดินมาเรื่อยๆ รู้สึกว่าเขาน่าจะปิดถนนครับวันนี้ สามล้อแบบนั้นวันที่จริงแล้วมันต้องมี ไปกาฐมาณฑุบ้างแต่ว่ายังไม่เห็นตอนนี้ ผมก็เดินมาถึงปุลจกแล้วนะครับ รถก็น้อยๆอยู่วันนี้อาจจะเพราะว่าเป็นวันเสาร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็ ถ้าไม่มีรถก็จะเดินไปถึงนะครับ ก็มาถึงกาฐมาณฑุแล้วนะครับ ว่าจะมาสามล้อไฟฟ้าแต่ว่าสามล้อไฟฟ้าไม่มีก็เลยมารถตู้ครับ ยี่สิบรูปี ตึกที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นตึกมีชื่อว่า ธารารานะครับ เป็นตึกที่สร้างใหม่หลังตึกเก่าที่เคยสร้างไว้เมื่อสมัยโบราณนี่ถล่มตอนปีสองพันสิบห้าตอนแผ่นดินไหวก็เลย เขาก็เลยสร้างใหม่สร้างใหม่ครั้งนี้คือสร้างจากปูนนะครับ ด้านในนี้จะมีลิฟต์มีอะไรมีครบทุกอย่างไม่เหมือนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนนี่มันแบบแคบ ขึ้นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาทำแบบ อันใหม่นะครับ สร้างแบบปูนอันใหญ่เลย ส่วนอันเก่าที่พังถล่มลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านหลังเขาก็จะใส่กระจกใส่ไว้ในตู้กระจกแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นอันใหม่ตึกใหม่อันนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานใช้ใช้เวลาประมาณสัก ห้าหกเดือนกว่าจะใช้เปิดงานเพราะว่าด้านนอกเขายัง สร้างอยู่นะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับตัวนี้ ครับแถวนี้ก็แถวนี้ก็เต็มไปด้วยร้านนะครับ ร้านที่เนปาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบ เสื้อผ้ารองเท้า เพราะว่าที่เนปาลเนี่ยเรื่องการขายของออนไลน์เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาก็เลยจะขายกันเช่าร้านแล้วก็ขายกันเป็นปกติ เหมือนสมัยก่อนในประเทศไทยยังยังมีอยู่นะครับ ขายแบบออนไลน์เนี่ยยังไม่รุ่งเท่าไหร่ตรงนี้เขาก็เลยจะขายกันแบบ ใช้เปิดร้านเสื้อผ้าแล้วก็เปิด ร้านขายกันแบบนี้เต็มไปหมดนะครับทุกที่เลย ตอนนี้ผมมาถึงนิวโรดแล้วนะครับนิวโรด นิวนิวโรดแปลว่าถนนใหม่ไม่รู้ถนนใหม่ยังไงนะครับ ถนนใหม่เพราะว่าในเนปาลสมัยก่อนเนี่ยมีถนนน้อยมาก แล้วทีเนี้ย คาดว่าน่าจะเป็นเป็นถนนที่ลาดยางครั้งแรกในประเทศก็เลยใช้ชื่อว่านิวโรดนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราก็ต้องไปบสันตปูรนะครับที่เห็นเล็กๆเห็นไหมครับ ตรงไหนละนี่อันนี้คือบสันตปูรเราจะเข้าไปในนี้นะครับก็คือราชวังของกาฐมาณฑุเนปาลนะครับตัวนี้ โอเคไปกันครับโอเคเข้ามาข้างในบสันตปูรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนต่างชาตินี่ก็จะต้องเสียตังค์นะครับตรงนี้ หนึ่งพัน รูปีสามร้อยห้าสิบบาทไทยนะครับประมาณนั้นเสียประมาณนั้นต่อคนนะครับ ก็ถ้าเข้ามาข้างในก็จะเห็นร้านเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เห็นร้านร้านทุกรูปแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก gift card กระเป๋าแล้วก็อาหารส่วนใหญ่นะช่วงนี้เสื้อผ้าจะก็จะไม่ค่อยมีละ เราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนบ้าง หลังจากแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความจริงผมอยากจะเล่าประวัติของสถานที่แห่งนี้นะครับ Kathmandu Durbar Square แต่ว่าเสียดายผมก็ไม่รู้ประวัติครับ รู้แต่ว่าสร้างมานานแล้วหลายร้อยปีนะครับทรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบ ทรงยุโรปนะครับไม่มันจะไม่เหมือนทรงเนปาลส่วนอันนี้คือ architecture เนปาลแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่งที่ถูกทำลายจากแผ่นดินไหวปี สองพันสิบห้า นะครับ ยังไม่ได้ซ่อมแซมบูรณะตอนนี้กำลัง ไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่านะครับ นี่ครับ สิ่งก่อสร้างที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้ปูนเลยนะครับ ใช้ อิฐดินแล้วก็ไม้ แล้วก็เขาเรียกอะไรในการผมก็ไม่รู้ว่าเขา ภาษาเนปาลเรียกว่าจูนแต่ว่า ผมไม่รู้ว่า จะเรียกยังไงดีนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบดินเหนียว แต่ว่าไม่ได้ใช้ปูนนะครับตัวนี้ ที่จริงแล้วอันนี้ก็พังแบบดูไม่ได้เลยนะครับอันนี้เพิ่งจะบูรณะเสร็จนะครับอันนี้เพิ่งจะบูรณะเสร็จตอน อันนู้นก็ยังบูรณะอยู่ด้านนอกนี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าด้านในนี่ยังบูรณะอยู่อันนี้ก็คือราชวังทั้งหมดเลยนะครับราชวังสมัยก่อน เนปาลนี้จะมีราชวังเยอะเพราะว่าเป็นแผนที่ประเทศนี่เป็นแบบภูเขา มันก็เลยจะมีแบบ พื้นที่ใกล้ๆเคียงก็จะมีราชวังราชวังนู้นราชวังนี้นะครับ แค่ในรัศมี ประมาณร้อยกว่าโลนี่มีทั้งหมดเจ็ดกว่าราชวัง ราชวังดังๆเลยก็คือมีสามราชวังก็คือ ปาตันดารวาสแควร์ที่เมื่อกี้ผมไปแล้วก็ Kathmandu Durbar Square อันนี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ ปักตุปูร์ดารวาสแควร์นะครับสามดารวาสแควร์ที่หลักๆเลยที่คนต่างชาตินิยมมาเที่ยวแล้วก็มีประวัติศาสตร์โดดเด่นนะครับวันนี้ ส่วนสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ ที่เขาจะเรียกว่ารัฐนะครับรัฐรัฐหรือว่ารถ นะครับ เขาจะเรียกว่ารถรถนะครับรถหรือว่ารถนี่เลยครับ แต่เขาจะออกสำเนียงแบบรถรถ เขาก็จะใส่เทวดา แล้วก็จะแห่ทั้งเมืองตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น เทศกาลที่มีมาตั้งนานแล้วเหมือนกันตั้งแต่สมัยราชวัง ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้นี่ยังไม่มีอะไรในวันนี้วันที่สามนะครับน่าจะยังไม่ถึงเวลาในการแห่ เทวดาที่อยู่ในวัดนี้อยู่ใน วัดวารามนะครับเขาก็จะออกมาข้างนอกแล้วก็ออกมาแห่กันข้างนอกนะครับตัวนี้ นะครับ เขาเรียกว่าอินทรจัตรานะครับอันนี้อินทรจัตรามีทั้งหมดแปดวันครับในแต่ละวันก็จะ ทำอะไรไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาดูด้วยตาเองตัวเองนะครับผมก็เคยเห็นในแต่ ทีวีเพราะว่าไปอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กๆผมก็ ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่เทศกาลมัจฉินทรนาถของปาตันนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ เทศกาล บิสกิตจาตราของ ปักตปูรนะครับแต่ว่าของกาฐมาณฑุเองนี่ไม่ค่อยเห็นแต่ว่าที่จริงแล้วผมเกิดที่กาฐมาณฑุนะครับใกล้ๆนี้เลย แต่ว่าไม่เคยเห็นของตรงนี้นะครับตรงนี้ อันนี้ผมก็จะกำลังจะเข้าไปสู่ด้านในของ เมืองราชวังนะครับ เวลามีงานใหญ่ๆนะครับเวลาที่มีเทศกาลใหญ่ๆพวกรัฐมนตรีพวกสสพวกผู้ว่ากทมเออผู้ว่าแบบ ผู้ว่ากรุงในกรุงของนะครับกรุงที่นี่กาฐมาณฑุนะครับก็จะมา ชมมาเยี่ยมประชาชน ยืนตรงนี้นะครับทั้งหมดเลย สมัยที่มีกษัตริย์ก็มีกษัตริย์มายืนทักทายประชาชนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีกษัตริย์แล้วก็เลยก็จะมีพวกรัฐมนตรี ก็มา ทักทายประชาชนกันนะครับนี่ครับ ทรงจะคล้ายๆแบบ ยุโรปนะครับ มันจะแตกต่างจาก สิ่งก่อสร้างอย่างอื่นอย่างเช่นเชิญนะวันนี้ เฉพาะดุนนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปสู่ อีกฟากหนึ่งของราชวังนะครับ ที่เนปาลนี่ยังมีสามล้อแบบนี้นะครับเรียกว่าริกซอริกซอ ยังมีนะครับยังมียังมีบริการอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้บริการยังไง <laughs> ก็น่าจะขึ้นแล้วก็บอกที่ไปวิ่งแถวๆนี้นะครับ เทวดาองค์นี้นะครับเรียกว่าไบรบนะครับไบรบ นักแสวงบุญกำลังเข้าไปสักการะกันนะครับ ดนตรีที่กำลังเล่นอยู่นี่คือตีเมบาจาเขาเรียกตีเมบาจานะครับ เราลองไปไหว้บ้างนะครับ เขาจะใส่ตีกา ด้านบนเราก็จะใส่ดอกไม้ให้ข้างบน เป็นการสัญลักษณ์ของการไหว้สักการะของเนปาลนะครับ มีชามีการบูชาเป็ดด้วยนะครับ บูชาเป็ด
ऊ टाउको हिलाएको छैन, भाग्नु खोज्दैछ। खोइ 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 खोइ, ऊ ऊ ऊ ल्या गयो। ऊ त माथि छ। अलि अहिले बल्ल हलायो।
ตอนแรกว่าจะไปใส่ตีกานะครับ แต่ว่าเขามีการ เอ่อเขาเรียกอะไรบูชายัญ บูชายัญ บูชายัญสัตว์ก็เลย ไม่อยากเข้าไปเพราะว่ากลัวเลือดสัตว์นะครับ ผมก็ไม่ดูนะครับ ไม่ดูด้วยนะครับ ก็เดินไปถ่ายเขาถือมีดกำลังจะบูชายัญผมก็เจอนออกมาเลย ไม่ดูนะครับ หลายคนก็ทำอย่างนั้น ก็มันเป็นประเพณีที่เขาปฏิบัติกันมานานนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่เนปาลเนี่ยเขาจะไม่มีโรงฆ่าสัตว์ เขาก็จะฆ่าสัตว์ในนามของเทวดาเพื่อให้มันบาปนน้อยลง เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ฆ่าใน นามของเทพเจ้า บาปจะไม่ได้ตกอยู่ที่ตัวเองทั้งหมดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดิมแล้วชาวเมืองกาฐมาณฑุเนี่ย ก็เป็นชาวชาวพุทธ ทีนี้เขาก็ชาวพุทธเขาก็ไม่ฆ่าสัตว์กัน แล้ว หลังๆเนี่ยเขาก็มีชาวศาสนาฮินดูเข้ามา ชาวพุทธก็เลยกลายเป็นชาวพุทธกับฮินดู นะครับ ทีนี้เขาก็กินต้องกินเนื้อกัน แล้วทำยังไงก็ ใช้วิธีแบบนี้ก็คือเอาสัตว์ต่างๆมาบูชาในวัด แล้วก็ฆ่าฆ่าเสร็จแล้วก็นำไปรับประทานนี่ที่ผมรู้นะครับ บางทีอาจจะผิดก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าถูกทั้งหมดนะครับนี่ผมเล่าในสิ่งที่ผมรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีโรงสัตว์มีอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีการฆ่าสัตว์ในวัดวารามนี่น้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ มันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเขาชาวชาวฮินดู บางคนเขาเชื่อว่าการบูชายัญในเทพเจ้าทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ รุ่งเรืองในกิจการการงานอะไรอย่างนี้ ซึ่งต่างจากพระพุทธศาสนาก็คือ การฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ มันก็คือบาปอย่างหนึ่งก็คือปาณาติบาตใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้สุขภาพไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นก็ ความเชื่อของแต่ละศาสนามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเค เราก็ต้องเข้าใจในสิ่งนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นว่ามีน้ำบริการฟรีด้วยนะครับ ใส่ขวดไว้แล้วก็เดินไปดื่ม แล้วก็เอาวางขวดไว้ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็มีเทวดาองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าองค์นี้คือไพรบหรือว่า องค์นู้นคือไพรบนะครับ มาแบบไม่มีความรู้จริงๆขอโทษทีนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้คือดูแต่วิวอย่างเดียวแล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เนี่ยครับ เขาเรียกเสา เสาอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับเขาก็จะใช้เชือกแล้วก็ใช้คนร่วมกันหลายๆคนเนี่ยดึง ตอนแรกมันจะนอนอยู่ใช่ไหมครับ นอนอยู่ นอนพาดไปตรงนู้น แล้วเขาก็จะใช้เชือก เชือกที่เห็นอยู่ตรงนี้ เขาก็จะดึง หลายๆคนร่วมกันดึง แล้วก็จะตั้งขึ้นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นประเพณี หรือว่ากิจกรรม กิจกรรมหนึ่งในของส่วนหนึ่งของอินเดรจาตราทั้งหมดนะครับ นะครับ ฝรั่งใช้บริการริกซอนะครับ สามล้อ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเดินไม่ไหวก็นั่งริกซอสามล้อแบบนี้ไปเที่ยวทั่วเมืองเลยนะครับ เมืองกาฐมาณฑุแถวนี้ แถวบริเวณราชวังนะครับ ตรงนี้สามารถเข้าเข้าไปเข้าไปข้างในได้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ผมก็ยังไม่เคยเข้าเหมือนกันไม่รู้ข้างในมีอะไร ลองเข้าไปดูว่า ข้างในมีอะไรบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายข้างในนะครับ ข้างด้านในนะครับ ซื้อถั่วตรงนี้แล้วก็เข้าไปด้านในนะครับ โอเค ได้ถั่วมาแล้วนะครับ ห้าสิบรูปีสำหรับคนเนปาลนะวันนี้ ก็ลองเข้าไปข้างในกัน ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ทางเข้ามาตรงนี้ เห็นคนอื่นเขาถ่ายรูปกันผมก็เลยถ่ายอัดวิดีโอเลยนะครับ ด้านในจะดูเงียบๆกว่าด้านนอกนะครับ แล้วก็เห็นวิวตึก ดีกว่าด้านในด้านนอกนะครับ เข้ามาจากทางเข้าเมื่อกี้ก็ด้านซ้ายมือก็จะมี ประวัติของกษัตริย์ต่างๆนะครับ กษัตริย์ที่ เคยมีในเนปาลทั้งหมดนะครับ มีชื่อแล้วก็มีรูปภาพ จะอยู่ด้านในนะครับ กษัตริย์ กษัตริย์องค์นี้มีชื่อว่าพระนามว่า กิงพริทวีนารันสหานะครับ เป็นกษัตริย์ที่ทำให้ประเทศเนปาลเนี่ยจากหลายๆรัฐหลายๆกษัตริย์หลายๆราชวงศ์กลายเป็นกษัตริย์ราชวงศ์เดียวกันก็คือกลายเป็นประเทศเนปาลประเทศเดียวกัน นะครับตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มต้นก่อตั้งเป็นประเทศเนปาลเกิดขึ้นก่อนนั้นนั้นก็คือกษัตริย์ปาตันกษัตริย์ปกตปูรกษัตริย์กาฐมาณฑุกษัตริย์ปริติปูรกษัตริย์หลายๆกษัตริย์ พอกษัตริย์องค์นี้เนี่ยไปตีเมืองหลายๆเมืองเสร็จแล้วก็กลายเป็นประเทศเดียวกันใน เวลานั้นแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นมีกษัตริย์เดียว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 มา เรื่อยๆจนกระทั่งจบองค์สุดท้ายก็คือมีทั้งหมด สิบสามกษัตริย์ทั้งด้วยกันนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปด้านในประตูนั้นนะครับ เมื่อกี้ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทางอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็นด้านออกอันนั้นนะครับ เนี่ยเราจะเข้าตรงนู้นกันนะครับ ลองเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรนะครับ ก่อนประตูทางเข้านะครับผมก็เห็น ที่นั่งประทับของกษัตริย์องค์เก่านะครับ เนี่ย กษัตริย์แล้วก็ ราชินีผมคิดว่านะครับ เขาไม่มีป้ายบอกว่าคืออะไรน่าจะเป็นกษัตริย์องค์นี้นะครับ นี่ครับ อ๋อตรงนี้มีครับมีมีป้ายบอกอยู่ครับ ที่นั่งประทับของกษัตริย์นะครับอันนี้องค์เก่า ดูเหมือนคล้ายๆเหมือนเหมือนของประเทศไทยนะครับนี่ เป็นผ้าม่านเอาไว้ให้พระสงฆ์เทศอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นของกษัตริย์องค์นี้นะครับ โอเคเราเข้าข้างในกันนะครับ ต่อมาด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็คือวิวจากด้านใน จากที่ผมสังเกตนะครับ ลวดลายของหน้าต่างลวดลายของหน้าต่างต่างๆนะตัวนี้ที่เห็น จะแตกต่างจาก มันมันไม่เหมือนกันทุกอันนะครับมันแตกต่างนะครับ มีความแตกต่างอยู่ มันมีทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่อันนี้ข้างบน สี่ด้านเลย ลวดลายจะไม่เหมือนกันนะครับนี่อันนี้คือมีแค่ข้างมีข้างเดียว ข้างบน นะครับนี่คือ วิ กษ-เอ่อ วิหารของ กษัตริย์นะครับเป็นพระราชวัง สมัยก่อนกษัตริย์ก็จะอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับนี่ โอเคเข้ามาจากประตูเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ไว้สำหรับทางเข้าห้องน้ำนะครับใครต้องการจะเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำด้านนี้ แล้วก็มี พื้นที่สีเขียวนิดนึงนะครับ แล้วก็จะน้ำน่าจะเป็นที่อาบน้ำของ ที่อาบน้ำสมัยก่อนนะครับตัวนี้ โอเคเข้าออกมาด้านนอก พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะด้านในนั้นเมื่อกี้ที่เข้าไปนี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับเข้าไปทางเดิม ออกมาทางเดิมนะครับ เข้าไปก็ มันก็มีเดินทางใน ชั้นพื้นพื้นดินอย่างเดียวชั้นสองชั้นสามขึ้นไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ขึ้นมันมีบันไดขึ้นอยู่แต่ว่าเขาปิดทางไว้เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ก็มันก็จะมีแค่นั้น แล้วก็มีรูปภาพบรรยายว่า วิหารวิหารนี้คือวิหารอะไรอะไรอย่างนี้มีมีบรรยายอยู่นะครับ ก็จะมีบรรยายอยู่แค่นั้นก็โอเค ถือว่าพอสมควรคลิปนี้นะครับฝนตกแล้วด้วยเราเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านนะหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเนปาลเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าอยากรู้เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแล้วก็ลง YouTube ให้ทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe นะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหโอ้ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะครับ เปลี่ยนรถครับเปลี่ยนเปลี่ยนรถ